ครับผมตอนนี้ผม ได้มา เยี่ยมในมุมของ นักกีฬาจังหวัดเชียงใหม่ครับแล้วก็ได้มาทักทายกับมันไอ้แจ็คนะครับผม
ครับ
แล้วก็นี่ครับพี่ประสาทครับผมสวัสดีครับนี่ทางผู้จัดการทีมแล้วก็ทางโค้ชผู้ฝึกสอน ก็หลังจากที่เราดูคลิปก่อนหน้านั้นแล้วนะฮะในการแข่งขันผมก็ได้อธิบายรื้อฟื้นกันสักพี่ประสาทครับมานั่งตรงนี้นะครับผม แล้วก็อาจารย์อย่างครับ
ไอ้ชาญ
ไอชานนะครับนี่
ผู้ดูแลทีมครับ
ครับเป็นผู้ดูแลทีมก็ทีมงานของเชียงใหม่ก็ส่งลงมาแข่งขันตัวเดี๋ยวเขามาสัมผัสสอบถาม กันสักหน่อยครับว่าตีมาตีไปเป็นจะได้เพราะว่าผมจำได้ว่าช่วงที่ผมกำลังเล่นฟุตบอลกับ กลุ่มสมาชิกอยู่เนี่ยก็มีปีแจ็คกับปีประสาทนี่แหละครับที่ผมได้ติดตามไปเล่นตีสวนหลวง
ครับ
สวนหลวงร.9ตีเชียงใหม่ตัวนะฮะ แม่นครับสวนหลวงร.
ครับแม่ครับสุรองแล้วเก้าครับ
9ครับ ตอนนี้ ความคืบหน้าของทีมเชียงใหม่เป็นยังไงบ้างครับไอ้แจ็คครับผม
ตอนนี้
ครับ
ความคืบหน้าของจังหวัดเชียงใหม่ครับ
ครับ
ทีมเยาวชนนะครับ
ครับ
เราได้ส่งประเภททีมที่6คนนะครับ
ครับ
ส่งทั้งทีมชายและทีมหญิงนะครับ
ครับ
ได้เข้าสู่ศึกครั้งนี้ เหตุผลที่มันส่งได้บักครบเนี่ยเพราะว่า เด็กมันติดเนาะมันรายชื่อส่งประตัน
ครับ
นะครับเด็กติดอยู่ในบ้านอย่างเงี้ยมันโควิดนะครับ
ครับ
ใจก็เสียได้ครับเสียใจเลยนะประชุมแต่ว่าโอ้ยและที่เชียงใหม่ส่งครบหมด
ครับ
เราตกกระบวนที่กกทครับเนาะที่ส่งมาได้ส่งรายชื่อแต่วันนี้ก็ด้วยความพร้อมครับถือว่า
ครับ
มันสู้ศึกครั้งนี้ก็ตั้งใจจะนำทีมไปพัทลุงครับสู้ศึกครั้งนี้ให้ได้ครับนี่คือความตั้งใจ
ถ้า ทีมไหนผ่านจากตรงนี้ไปแล้วก็ไปเจอกับพัทลุงนะครับ
เข้าพัทลุงแล้วครับครับผม
อันนั้นรายการใหญ่เลยนะครับเนาะ
รายการใหญ่นี่มีความตั้งใจสูงครับที่จะพาทีมครับอันนี้ครับน้องใหม่ครับ
ครับ ครับ สวัสดีครับแนะนำตัวนะครับผม
สวัสดีครับ
ฮะ
แนะนำตัวชื่อ
ดาวลุงดงไหม
เด็กชายวงศธรอยู่อินฮะ
ครับอายุเท่า
อายุ
อายุ 11 ขวบฮะ
ไหร่ครับ 11 ขวบ
ครับสังกัดทีม วูดบอล เชียงใหม่บอกเลย
ฮะ
บอกอู้ในกล้อง
ฝึกมากี่ปีละ
ได้
กี่เดือนละ
6-7 เดือนฮะ
6 ถึง 7 เดือนโอ้เข้ารายการใหญ่เลยเนาะ
เป็นตัวแทนเยาวชน
โอ้สุดยอดครับ
อันนี้เล่น Thailand Open มาแล้วครับ
ครับและชื่ออย่างครับผม
ชื่อปูนครับ
ปูน
ครับ
อายุ
อายุ10ครับ
10เล่นฟุตบอลมาเมื่อหรือยัง
มาครับ
กี่เดือนละ
6-7 เดือนแล้วครับ
อ๋อเจ็ดเดือนโอ้ถือว่า
หลายเดือนแล้ว
ชุดเดียวกันเลย
อ๋อรุ่นเดียวกันหมดแล้วครับ
ครับอันนี้บอกชั้นอะไรชั้นอะไร
ป.4เอ้ยป.5
ป .5
ป.5นี่ปอะไร
ป.6 ครับ
ป .6
นี่ปอะไร
ม.1
ม.1 อ๋อนี่
นะครับอันนี้ไล่กันขึ้นมา
เดี๋ยวด้านหลังอะมอะไร
พี่บูม
หน้าเลยลูก
ป.5
โอ้นี่
เนี่ยรุ่นจิ๋วที่สุดครับจะมาแข่งกับรุ่นใหญ่นะครับ
อย่าไปกดดันเขามากนะ <laughs> เล่นเบาๆหน่อยนะ
นะครับอันนั้นอาจารย์น็อตประธานชมรมแม่แตงครับ
สวัสดีครับอาจารย์ครับ
ใน YouTube
ครับ
ขอจับมือนะครับ
อ๋อครับขอบคุณครับ
ดูติดตามตลอด
ครับอันนั้นสทมิ่งครับซึ่งเป็นพี่เลี้ยงฮะเชิญเลยครับเข้าเลยเข้าไทยพร้อมกันเลย
ครับ ครับสวัสดีครับโอ้ ทีมงานเข้มแข็งเลยนะครับเนาะ
อันนี้ของแม่แตงครับ
ครับนี่
เดินไม่เอาแล้วไม่แต่
นี่
ได้เลยครับเนี่ยครับนี่ครับนี่คือทีมงานของอำเภอแม่แตง
โอเคครับผม ขอบคุณเจ้านะครับ แล้วก็โค้ชฝึกสอนปีประสาทเปลี่ยนได้พ้องครับตอนนี้งั้น การพัฒนาเด็กๆกับสมาชิก มีปัญหาอย่างจะได้พ้องครับผม
ก่อนเนี้ยกำลังสร้างรุ่นแรกอยู่
ครับ
ปีหน้าน่าจะ full team ทั้ง stroke และแฟร์เวย์เนาะ
ครับ
แล้วก็อันนี้เป็นน้องๆสาวของแม่แตงครับเชียงใหม่
ครับ
โดยแม่แตงเนี่ยมีไอออสเป็น
อ๋อ
ประธานชมรมแม่แตงและเปิ้ลเอื้อสถานที่สำหรับเราอ่อนฝึกซ้อม
ครับ ครับ
คือไอออสอู้อีกสักหน่อยเกี่ยวกับสนามแม่แตง
ครับ สวัสดีครับสนามแม่แตงเป็นได้พ้องครับ
อ๋อขอเชิญครับถ้าว่างๆไปแอลนะครับเพราะว่าสนามแต่งเราทำแล้ว24เกตแต่พร้อมรับแขกได้ครับ
โอ้ ครับ
ต่างอำเภอสามารถไปเยี่ยมได้
ครับ
เชิญเจียงไฮ้ไปเลย
หญ้าเขียวขจีงาม
นะครับ ก็ใช้ได้อยู่ครับหน้าฝนหน้าแกนนะหญ้ายาวแต่เขาก็ตัดนะครับ
อ๋อ ครับ
ครับ
โอเค
ก็ ขอช่วย ชี้แนะหรือว่าประชาสัมพันธ์ตัวเนาะว่า
ครับ
สนามฟุตบอลแม่แตงยินดีต้อนรับทุกท่านที่จะมาเยี่ยมครับขอบคุณครับ
โอเคครับผมครับเดี๋ยวว่างๆผมไปแอลด้วยนะครับ
ครับ
โอเค
ขอบคุณครับ
ฝากทีมนอนด้วยเนอะ
เดี๋ยวติดตามครับเดี๋ยวติดตาม
เดี๋ยวขอเบอร์ด้วยเนาะ
เบอร์
ครับ
โอ้ผมดูใน YouTube มาตลอดเลยครับ
ครับ 083ครับ
083
864
864
9145ครับ
914
5
5ผมยิงเลย
ครับผมครับ
ผมชื่อครูออสครูออส
ชื่อ ครับผมใช้ครับใช้ G4 ก็ได้ครับครับ
หูจัก
ก็ได้ครับ
ปก ชอบ
โอเคครับ
ครับขอบคุณครับ
แข่งเลยอ่ะ ยิงเลย
ก็ วันนี้ผม นอกจากจะมาเก็บบรรยากาศแล้วผมก็อยากจะมาทักทายหมู่ ปี้ๆทั้งหลายครับที่เคยเอ็นดูเขาในการจัดกิจกรรม G4 ฟุตบอลมานะฮะวันนี้กันได้มาพบปะทักทายแล้วเดี๋ยวอนาคต หนองเลงซ้ายกำลังจะทำสนามฟุตบอลอยู่ตอนนี้กำลังปรับปรุงสถานที่ถมดินอยู่ครับ คงจะใจเวลานั้น
อยู่พะเยานี่เนาะ
อยู่พะเยานี่แหละครับ
อำเภออย่างอำเภออย่าง
อำเภอแม่ใจครับ
อ่า
หนองเลงซ้ายที่ผมไปอยู่นี่แหละครับ
ที่ทำ ปลูกต้นไม้เนาะ
ครับเขตพัฒนาสปาหนองเลงซ้ายก็
สนามฟุตบอลแม่แตงนี่มีผู้เล่นสูงวัยนักเหมือนกัน
แล้วครับ
สูงสุดนี่73ครับ
โอ้
73โอ้ถ้าแม่ได้มาเล่นนะแม่นอนบ่หลับเลยเนาะมาถึงวันเนี่ยครับ
ครับ ครับ ถ้าจะได้ก็อาจจะขอคำแนะนำ สนามรุ่นพี่นะมาแนะนำสนามรุ่นน้องสักหน่อยนะครับถ้าทำเสร็จนะครับผม ขอบคุณครับ
ยินดีครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ขอบคุณครั
ยืมไปแจ็คต้องเอาไปใส่กับผู้ใหญ่
ลูกนี่ไปไกลเหรอ จากนี่ไปไกลเหรอ
สนามกอล์ฟ
เนี่ยครับ
สนามที่ตัวทำแบบนี้ไปแบบไกล
น้องเล่นชาย
นี่คือยืมแข่งเอาแชมป์มา
ประมาณ
แชมป์
50 กิโลครับ ครับ อำเภอแม่ใจครับ เกือบถึงพันนะครับ ครับ <laughs> ตอนนี้ยังไม่มีใครรู้จักกีฬาฟุตบอลจ้ะคือยังวงแคบอยู่ครับ
ไอ้ว่าเขาหูจักแต่มันแบบมีใครเปิดใจเขามากกว่า
ครับ อ๋อครับ
ทุกที่หูจักหมดครับในประเทศอะแต่บ่มีใครไปเปิดใจอย่างแต่ว่าอาจารย์กอบอะเปิดใจแต่ว่าแบบ
ครับ ครับ อืม
ผมไม่รู้จักฟุตบอลเลยแต่เป็นคนมาจัดเป็นผู้จัดการทำสนาม
อ่า ครับ
แต่ว่าที่นางอู้กันที่เป็นผู้จัดที่เนี่ย
ครับ
เกษียณตุลานี่แล้วขอเล่นฟุตบอลแล้ว
อ่า อ่า
แต่ผมว่าผมคิดว่าเปิ้ลคงจะเล่นก่อนนี่ละเพราะเดี๋ยวกีฬาผู้สูงอายุจะมาที่25แกก็ได้เป็นผู้จัด
อืม ครับ
แกคงได้สัมผัสรุ่นเดียวกัน
อาผมว่าเดี๋ยวหลงรักแน่นอน <laughs> ครับ
นะครับคิดว่า ที่เนี่ยครับ ที่เห็นที่เนี่ยครับพะเยายังได้ถึงโอเคครับแล้วเราได้มาพัฒนากันแลกเปลี่ยนเนาะ
ครับ ครับ ครับ
แล้วไว้เดี๋ยวเราจัดโอเวอร์ฮอล
ได้แล้วครับผม
จัดวีดไรเดอร์กันก็ได้ครับ
ครับ
นะครับเข้านโยบายของฟุตบอลไทยแลนด์ครับ
ครับ ขอบคุณครับ
ถ่ายรูปกับมันนี่หน่อย
<laughs>
นะผม
วิ่งวิ่งเข้าไปวิ่ง
มาเลยครับมาเลย
เอามุมดีๆกันเอามุมสนาม
มาถ่ายรูปคู่เลยแล้ว
เดี๋ยวเอาอันนี้ไปเก่าเอาตั้งหลังให้ก่อน
เอามุมสนามนะครับอันเนี้ยที่ย่ามุมถ่ายเข้าไปในสนาม
ยืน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 มาแล้วยืนออกมา
เอากึ่งตัวก็ได้
เอาเลยเลยเอาพี่ภูมิเข้าไปเลย
ใช่มากลางไว้ใช่มากลางไว้นี่
เฮ้ยเป็นเขาละอย่างเงี้ยอย่างเงี้ย
บรรยากาศซ้อมไปเลยอ่ะ
พี่ภูมิทำไม้สวยๆ
พร้อมนะครับ
ขออนุญาตถ่ายรูปนะครับ
พร้อมนะครับหนึ่งสองสาม อ่ะอาจารย์ก็ไปเลยรวดเลย
ครับ
เดี๋ยว
ถอยก้าวหนึ่งถอยก้าวหนึ่งถอยก้าวหนึ่ง
ทีนี้อันนี้ละอันนี้เข้าอีเลย
ถอยก้าว
ฉายาชัยยูทูบเบอร์
มา
ผมรู้จักมาหมดแล้วนะเนี่ย
มาเลย
ตั้งแต่เริ่มเล่น
โอเคนะครับหนึ่งสอง อ่า
ได้เลยครับ
ขอบคุณครับ
ฝากเก็บบรรยากาศละอ่อน
ช่อง
ช่อง
รอบๆด้วย
YouTube
G-Folk Sport
G-Folk Sport
G.folk Sport ครับผม
เก็บละอ่อนไม่ยิงเลยเนอะเนี่ยบรรยากาศซ้อมไปตัว
ครับ ได้ครับ
ฝากเคยใช้
ครับผม
ได้จอยกัน
ฮะ ต้องสนับสนุนอยู่แล้วครับกีฬาฟุตบอลเพราะผมตั้งใจอยากจะมาทำสนามตีพะเยาตัวนะ
โอเคครับ ครับเอาเลย
ก็เดี๋ยวคงจะได้เข้ามาอู้กับ อาจารย์กอบมันๆนะครับเพราะว่าตอนนี้กีฬาฟุตบอลก็ถือว่า นี่ฮะเยาวชนหลายๆพื้นที่ก็เริ่มให้ความสนใจแล้วนะฮะ โอ้ หน่วยการใจได้อยู่ครับ ตอนนี้การแข่งขันในรอบแรกของการแข่งแบบสโตรกก็ ใจครับแบบแฟร์เวย์นะก็เสร็จไปแล้วเดี๋ยวผมจะดู ในเรื่องของ การแข่งในรอบชิงนะฮะ เดี๋ยวกำลังจะมีพิธีรับรางวัลอะไรอย่างหรือเปล่าน่าจะเป็น ประเภทเดียวหรือเปล่าครับเดี๋ยวผมลองไปดูสักกำนะฮะ ไม่แน่ใจว่าตอนนี้กำลัง จัดเวทีอยู่หรือว่าจะมีการมอบรางวัลน่าจะเป็นขันจัดอยู่นะครับผม จัดเตรียม คงยังไม่ได้มีการมอบรางวัลเตี่ย คงจะเป็นการจัดเตรียมอยู่เดี๋ยวผมขอแวะมามุมนี้สักหน่อยครับ ยังไม่ได้ทักทายทีมเสื้อสีเขียวนี่ ตอนนี้ผมอยู่ที่ดอกคำใต้วิทยาคมนะฮะ อ๋อสุโขทัย อ๋อมีเสื้อสองสีแล้วสุโขทัยมีเสื้อสองสีแล้วครับ
ครับผม
นี่
ทีม สโตกรอบบ่ายครับผม
สตกรอบบ่ายอ๋อมีแฟร์เวย์แข่ง ตะกี้ละได้เข้ารอบกับผู้นี่
เอ๊ะ ตอนนี้มือหนึ่งกำลังลงครับ
ครับ
เมื่อกี้มือสอง
อ๋อมีมือหนึ่งมือสองด้วย โอเคอันนี้เป็นทีมสโตกนะฮะ สำหรับการนับจำนวนการตีก็ใครตีจำนวนการตีน้อยที่สุดก็ชนะไปนะฮะ โอเคครับเดี๋ยว ผมขออนุญาตบันทึกภาพนิ่งก่อนนะผมอยากเก็บภาพนิ่งไว้ตัวแล้วก็เดี๋ยว การแข่งขันในรอบต่อไปเริ่มขึ้นเมื่อใดเดี๋ยวผมจะ บันทึกคลิปมาให้ท่านผู้ชมได้ดูกันนะครับเจอกันคลิปหน้าครับผม